สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่
สวัส ดี ที่หาดทุ่งวัวแล่นคาบาน่าบีชใช่เรามาพักที่ นานาบีชรีสอร์ทวันนี้เราจะมารีวิวที่พัก อันนี้ที่จังหวัดอะไรคะ ชุมพรใช่ไหมจังหวัดชุมพร อันนี้คือเป็นบรรยากาศหน้าที่พักของเรา
ก็คือที่พักเราอยู่ฝั่งนู้นตรงข้ามนู้นข้ามถนนมาก็เจอหาดเลย ท้องฟ้าใสทะเลสวย
ถือว่าวันนี้น้ำใสอากาศดี
ใช่
ตอนกลางวันคือร้อนเลยแหละ <laughs> แต่ตอนเย็นคืออากาศดี ใช่ไหมคะ ใช่แต่ว่าตอนเย็นตอนเย็นเราจะไปเดินไหนกัน
อ่า
ไปเดินหลาดเลใช่ไหม
หนูนิ้งจะไปร้องเพลงป่ะวันนี้
จะพาไป ใช่เราจะพาใครไปร้องเพลงยกมือขึ้น เดี๋ยวจะมาร้องเพลงให้ฟังเนาะ โอเคของกินที่หลาดเลก็คือจะมีแต่ของอร่อยๆเดี๋ยวเราจะพาไปชิมกัน
เดี๋ยวเราไปดูกันตอนกลางคืน
ใช่ใช่ใช่
วันนี้เรามา Countdown ที่นี่เลย
ใช่เราก็เลยจะมารีวิวที่นานาบีชรีสอร์ทว่าอ่ารีสอร์ทที่นี่เป็นยังไงบ้างราคาเท่าไหร่
ใช่ตอนนี้คนก็
เนาะ อันนี้เป็นคืนเขาดาวสามสิบเอ็ดธันวา
ใช่คนก็เยอะนะพูดถึง
ปีหกหก ใช่ก็คือกลางคืนนะเมื่อปีที่แล้วเราก็มา ก็คือจะเต็มหาดเลยแล้วก็จะมีจุดพลุตลอดทางใช่
กลางคืนคนจะเยอะมาก
เราไปดูห้องพักกันเลยไหม
ไปไปดูห้องพัก
ที่พักกันเลยไหม
ที่เราพักกันดีกว่า
โอเคไหม โอเค
โอเค
ชวนเพื่อนไปชวนเพื่อนไป
เดี๋ยวไปดูกันนะ ไปเดินข้ามจากทะเลไปที่พักเรา
ใช่นิ้งไปเร็ว
ข้ามถนน
นิ้งมองว่าว
ไหน อยากเล่นว่าวเหรอ
เล่นว่าวเหรอมีกังหันด้วยนะ เอาไหม เอาเหรอ เดี๋ยวไว้เข้ามาดูเดี๋ยวไว้เข้ามาดูเราไปดูที่พักก่อนสิใช่ไหม
ไป ไหนคนสวยออกกล้องแล้วอ่ะอุ้ย
ไปไปไป ข้ามมาก็จะเจอ
ข้ามถนน
ที่พักเลย
ลองรถนะ
เข้าไปก็คือจอดที่จอดรถคืออยู่ในที่พักเลย
ไปสระว่ายน้ำ
นี่เขามีโซนทำใหม่ด้วยนะ
อ๋อมีข้างหน้านะทำใหม่ฝั่งนู้น
ใช่ ก็คือจะเป็นเหมือนแบบบังกะโลเนาะ
ใช่
หลังๆป้าหรือพาไปดูสระน้ำกันหน่อยสิว่าเป็นยังไงมั่ง อ่ะหนูนิ้งพาไปหน่อยค่ะ อ่ะ
ไปดูเป็นยังไงบ้าง
มาดูห้องสระน้ำกัน
มีสระว่ายน้ำ
นี่สระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำ
น้ำเย็นไหม เล่นไหวไหม
น้ำเย็นปะ
แต่ โล่งสบายตา อืม
สบายแล้วมีโคไฟ
แอร์เย็นมาก
เย็นมาก
ตอนหนูน้ำมูกไหลเลย
ใช
น้ำมูกไหลเลยใช่ไหม
่ ใช่แล้วก็มีเป็นเหมือน Wi-Fi เนาะ
มาดูห้องน้ำ
มี
ไป
กันเถอะทุกคน
Wi-Fi
มี Wi-Fi มีโต๊ะ
และมีที่ตั้งด้วยทุกคน
แบบแต่งตัว อืม แล้วก็มี พอนี่ไหมคะ
ดีมาก
เยี่ยมมาก หลับไปตื่นหนึ่งเลยใช่ไหม
อืมเราไปตื่นเลย
อ่าไหนพาไปดูห้องน้ำหน่อยค่ะ
อ่ะแนะนำลูกแนะนำเพื่อนๆเลยลูก
อันนี้คือโถ
โถ
และ
ห้องน้ำกว้างมากอันนี้คือ
และอันนี้ก็คือที่ล้างมือ
ไม่มีไม่มีอ่างอาบน้ำ
อันนี้ก็คือได้เป่าผม
อืม
ไม่มีอ่างไม่มีอ่าง
แล้วก็อันนี้ก็คือฝักบัว
แต่แยกแห้งเปียก
สบู่
อืม ห้องน้ำกว้างกว้างเลย สะอาดใหม่เพิ่งรีโนเวทเลย
อืมมีไดร์เป่าผม
ใช่
น่าจะมีที่แขวนรูป
ใช่
โอเค
กว้างมากสะอาด โอเค กลิ่นก็คือไม่เหม็นไม่อับ
ไม่เหม็นอ่ะ
ใช่
สะอาดใช้ได้
อืม ประมาณนี้ห้องพัก ห้องพัก ห้องนี้ ราคาอ๋อมีตู้เย็นนะ มีตู้เย็นนิ้งแนะนำตรงนี้ยัง
เอาตู้เย็นน้อยๆ
สี่สิบแปดบาท
อะไรสี่สิบแปดบาท
ไม่ใช่นะสี่สิบแปดบาท อาหารทะเล
ใช่อ่าวทุ่งมหาไหม
ใช่อ่าวทุ่งมหา
เอออ่าวทุ่งมหา
ถิ่นพายุเก วันนี้
ของกินเยอะ อาหารถูก
เรามาขายของกับพี่สาว
ใช่อันนี้คือร้านร้านของพี่สาวเรา
เรามีสอยดาวด้วยใช่ เสียงจะดังนิดนึง
อืมอันนี้มีมีสอยดาวมีสอยดาว
นี่ปีนี้เรามีสอยดาวสอยดาวไหมคะยี่สิบบาทค่ะ
เลือกดูก่อนได้นะครับ
นี
อันนี้คือร้านที่เรามาขายของ
่เราไปร้านเรา
เรามาทำสอยดาวกัน
ร้านเรา แพนเค้กหน่อยค่ะ <laughs> หลบหลบ
แม่ค้าน่าจะอาย
แม่ค้าอายไปดีกว่า
อ่าของกินเยอะมาก
เดี๋ยวเรามาดู
อืมหมาล่าปลาหมึก
ของกินอร่อยนะราคาไม่แพงใช่
กินอร่อยราคาไม่แพงด้วย
ทิ้งเธอไป
ตอนนี้ลูกสาวเราอยู่บนเวที
ไม่
ใช
หมู่ย่างร้านนี้อร่อยมากบอกเลย
ที่จะตั้งชา อดใจไม่ไหว
ลูกสาวเรา
อันนี้ลูกสาวเราขึ้นไปร้องเพลงด้วย
แค่อยากจะรู้จัก
เขินเขิน
เธอนั้นน่ารักสดใส
เราพามาร้องเพลงทุกปีใช่ไหม
แก่ใจ เธอมาทำให้ละลายโดนสาปไปตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีก
อ่าเป็นแนวทางเลือกไว้เผื่อปีปีไหนใครอยากมาที่นี่ก็แวะมาที่นี่ได้นะครับ
ต้องโดนสะกดให้ยิ้ม
ใช่มีอาหารทะเลราคาไม่
ก็ตกมาที่
อาหารทะเลเยอะ
แพง
เธอ
มากมีที่นั่งติดริมทะเลบรรยากาศดี
อร่อย ใช่
ใจฉันเธอ
มีละแนะนำร้านนี้ค่ะคอหมูย่างอร่อยมาก
ใช่คอหมูย่างอร่อยมากร้านนี้
ฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มของเธอ
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันว่ามีอะไรกินบ้าง
ไฟสวยไฟสวย
ด้วย
นี่ผมมีถ่ายรูปตรงนี้
ใช่ เนี่ยค่ะเป็นหลาดเลถิ่นพายุเกะอ่าวทุ่งมหา
อืม
ส่วนมากจะเปิดเสาร์อาทิตย์แล้วก็ตามเทศกาล
เออ
ก็จะมีเหมือนแบบคนพ่อค้าแม่ค้าจะเป็นคนท้องถิ่นเนาะอาหารก็คือจะไม่ได้แพงมาก
ใช่อาหารไม่แพงเลยที่นี่อาหารไม่แพง
แล้วก็อร่อย
อร่อยด้วย
ใช่ก็คือมันจะเป็นสะพานยื่นออกไปกลางทะเล
ใช่ ของกินเยอะ
เยอะมากมีของหวานแล้วก็จะมีที่นั่ง
มาก
ที่นั่งเป็นเหมือนแบบ
เขาจะมีที่นั่งให้กิน
มีทั้งเป็น
เยอะนะซ้ายมือก็เป็นที่นั่งกินขวามือก็เป็น่ร้านค้าที่ชาวบ้านนี่แหละเขาขายของกัน
ใช ก็จะมีแบบทั้งที่แบบว่านั่งกับพื้นนะปูเสื่อแล้วก็มีเก้าอี้ด้วย ให้ดูปูปูตัวใหญ่มาก
นี่นี่ดูราคาดูราคา
ร้อยยี่สิบบาทซื้อเลยได้ไหม
ดีมากเลย
<laughs> เอาปูค่ะ
ดูตัวใหญ่ด้วย
ปูร้อยยี่สิบ
โอ้น่ากินมาก
<laughs> ตัวใหญ่แหละ ราคา ราคาดีงามมาก
อ๋อร้อยยี่สิบใช่ไหม
ใช่ค่ะ <laughs> อุ้ยจะลดให้หนูเหรอ
<laughs> ร้อยยี่สิบก็ถูกแล้ว ตายต่อ
ได้ปูตัวใหญ่มาก
ปูตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ เขาบอกว่าออกเลเอง
เนื้อแน่นด้วย
ใช่
คนขายคือคนหาเอง
ใช่ แล้วก็มีพวกแบบจับหลัก
ค่ะกำลังสิบบาทค่ะ
อืมจับหลักสิบบาทไหมคะ น้ำเป็นไฟรายนี่แล้วก็ริมนี้ก็จะเป็นเหมือนเก้าอี้นั่ง
อ๋อทางนี้โต๊ะนั่งด้วย
ใช่ ก็จะเดินไปตลอดทางก็จะมีของขายตลอดทางเลย คือวันนี้มันเป็นคืนเขาดาว เหมือนแบบคนก็จะอยู่
ใช่ คนก็จะ
นาน อยู่เยอะ
มากันเยอะหน่อยจริงจริง
ใช่แต่โดยปกติเสาร์อาทิตย์ก็เยอะอยู่แล้วนะ เหมือนคนเขาก็มาหาของกินที่แบบอร่อยอร่อยราคาไม่แพง
ใช่ใช่
นี่ น่ากินปะ
โอ้ยน่ากิน
เออไม้ละสิบบาทเอง
สิบบาทเอง
ใช่
ของถูกมาก เราไม่อยากจะบอกว่าเรากินมาหลายขนาดแล้ว
ใช่ เรา ตอนนี้คือได้ปูไป
เนี่ยดูดิปูจ๋าร้อยเดียว
สมใจ อืม เขาต้องถ่ายทางนี้ เออ
กินเยอะแยะเลย
ใช่ มีหอยนางรมดูดิเมเมนูแบบว่าห้าสิบเจ็ดสิบหอยนางรมร้อยหนึ่งยำหอยนางรมร้อยหนึ่ง
คือถ้าเราเป็นคนชอบกินหอยนางรมจะดีมากเลย <laughs> เรากินไม่เป็น
เนี่ยมียำแซลมอน ข้าวโพดคลุกเนย อ่า สุดแล้ว
สุดแล้วนู่นเรามีป้ายด้วย
เรามาดู เรามาดู มุมถ่ายรูป สวยๆ
อันนี้คือปลายสะพานแล้ว
ใช่ อันนี้คือเหมือนแบบว่าปีใหม่เขาดาวน์เนอะเขาก็จะจัดซุ้มให้ถ่ายรูป
อ่า
ใช่ แต่ปกติก็คือมี แต่จะมีแค่ทางโน้น จะไม่ได้มีร่ม ตรงนี้ใช่
ใช่แล้วมีป้ายด้วยไงอ่าวทุ่งมหา
ใช่
หลาดเล
ก็คือตอนนี้เราอยู่ที่ประมาณ เกือบกลางทะเลวะ เหมือนแบบว่าริมริมออกมายื่นออกมา
เออออกจากฝั่งออกจากฝั่งมา
ใช่
อยู่ฝั่งอยู่นู่น ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้กัน
ใช่ นี่วิวก็จะประมาณนี้ลมเย็นๆ
อ่า
กับอาหารอร่อยๆที่หลาดเล แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรา คืนนี้อาจจะรีวิวพุที่ที่พักถ้าทัน ถ้ากลับไปทัน
ที่คามาน่า
ใช่
ใช่
โอเค บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกัน
โอเคบ๊ายบายเดี๋ยวไปที่ร้านต่อไปขายของต่อ
ใช่ใช่ใครใครบ้าง ราคาไม่แพง
ไม่กระมาบ้านที่นะ
ไข่แมงดาทะเลร้อยห้าสิบบาท
ไข่แมงดาร้อยห้าสิบบาท
ตัวตัวไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่า โอเค นี่ร้านนี้ขายหมดแล้ว หอยนางรม ยำห้าไข่ ยำห้าไข่ร้อยแปดสิบ
ห้าไข่ โอ้จานละห้าสิบแม่
ฮะ
จานละห้าสิบ
กุ้งเหรอ
ได้
อุ้ย
จานละห้าสิบ
ราคาดีงาม หมึกทอดหกสิบกุ้งทอดห้าสิบกุ้งย่างชุดละร้อยอุ้ย ส่วนมากอ่ะ เขาออกทะเลเองไง
ใช่
กุ้งก็จะไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบว่านะ มันจะสดๆอ่ะ <laughs> ไม้ละสิบบาท
สิบบาทเองไม้ละสิบบาท ไม้ละสิบบาท ยำยำแซลมอนร้อยเดียว
ตำแซลมอนร้อยหนึ่ง
แซลมอนร้อยเดียวลาบหมูแปดสิบบาท นี่น้ำอยู่ในไหเลย
แป๊บนึงนะคะ
สี่สิบสี่สิบ
แน่หนูเหมาอันสุดท้ายไปเนี่ยหมดแล้วปะ
ครับ
โอ้อร่อยสุดแน่น้อน
โอ
<laughs> กุ้งอร่อยมาก <laughs> ข้าวผัดปูอร่อยมาก
นี่ข้าวผัดปูร้านนี้อร่อยมากแนะนำเลย อร่อยจัดเลย
ใช่สี่สิบบาท
นี่สี่สิบบาทเอง
อร่อยจริงๆ ขอบอก ทาโกยากิก็มา
ไอ้ชาโกยากิ
สอยดาวกันดีกว่า
อุ้ย แม่ค้าต้องไปช่วยขายหอยดาวแล้วแหละไม่ไหวแล้ว
โอเค โอเค บ๊ายบาย
ไม่ทำนอนดูแต่น้ำนาน การทำยังร้อยว่าเรามันเด็กชายชายชาย
น้อย มันก็คือ
มีแพน มีแพนเค้กด้วย
มาตรฐานทั่วๆไปไหนแพนเค้ก ว้าวของ
ไอ้คือกะทิปะเนี่ย
<laughs> เน่ๆหนูกินอันนี้ได้ใช่ไหม เส้นก๋วยจั๊บ อ๋อเส้นก๋วยจั๊บแล้วก็เป็นเหมือนแบบ หนึ่งสองเอากระโดดยัง เอาไม่กระโดดเหรอ
หนึ่งสอง
มันไม่โดดยังไง